วันนี้มารับรางวัลเป็น supplement ในเรื่องของ โปรไบโอติกค่ะ ที่ชื่อว่าดีแลคโตอุ้ยขายของ
เอาที่เปิด
ใช่ค่ะ ที่เปิดตัวแล้วก็จริงๆเพิ่งขายมาได้สักประมาณ
ที่เปิดที่เมกะ
4-5 เดือนเท่านั้นเอง ใช่ค่ะแล้วก็
ที่เปิดที่เมกะบางนาปะ
เราไปทำอะไรที่เมกะ
ที่มีกระทิงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอัน
คนละตัว
อันนั้นเราเป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อ ผมจอพุงอ่ะตัวนี้มันพิเศษยังไงบ้าง
ตัวนี้ค่ะคือจริงๆแล้วเวลาเราพูดถึงเรื่องของโปรไบโอติกอ่ะบางคนไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของสมดุลลำไส้ จริงๆแล้วสมดุลลำไส้เป็นจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี ก็เลยอยากจะหลังจากที่เราเรียนปริญญาโท anti aging แล้วอะค่ะเราก็รู้สึกว่าถ้าเราสามารถปรับลำไส้เราให้ดีได้สุขภาพภูมิคุ้มกันนะรวมถึงอารมณ์ก็จะดีไปด้วย มันก็จะไม่เป็นโรค โดยเฉพาะโรคพวกโรค NCD หรือโรคที่ไม่ติดต่อทั้งหลายแต่เป็นโรคร้ายแรงอะไรเงี้ยตัวเนี้ยค่ะของหญิงเนี่ยชื่อ D-Lacto ย่อมาจาก D-Lactobacillus เนาะ เป็นตัวที่มี 5 layer micro encapsulation คือปกติเวลาเรากินโปรไบโอติกอะค่ะ เราจะถามแต่ว่ามีกี่ล้านตัวเหรอ มีกี่ล้านตัวจริงๆกี่ล้านตัวไม่สำคัญเท่า innovation หรือว่านวัตกรรมในการกักเก็บชีวิตของจุลินทรีย์ให้ยังมีชีวิตและคงสภาพอยู่จนไปถึงลำไส้ของเรา บางทีในแบรนด์อื่นๆที่เคยอาจจะเคยทานมาแล้วไม่ได้ผลเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้มีการ มีระบบที่ช่วยในเรื่องของการกักเก็บชีวิตของตัวจุลินทรีย์ แต่ว่าทางดีลักโตของเราเนี่ยมี innovation นี้นะคะ ซึ่งสามารถ ทานเข้าไปตั้งแต่ปากผ่านที่ลำคอไปจนถึงลำไส้เนี่ยยังมีชีวิตอยู่และทำงานได้ทันทีนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น innovation ใหม่ๆสำหรับโปรไบโอติกแล้วก็ตัวหญิงเองก็อยากจะมาพอเราเรียน anti แล้วเรารู้สึกว่าต้นตอของโรคต่างๆ มันเกิดมาจากลำไส้เกิดมาจากพฤติกรรมการทานอาหาร พฤติกรรมความเครียดของมนุษย์อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าเราจะทำสินค้าสักตัวหนึ่งถ้าเราจะทำสินค้าที่ตอบโจทย์ในเรื่องของ anti aging และ wellness จริง ๆ มันต้องเริ่มที่ลำไส้แล้วก็ต้องมาหันมาดูแลลำไส้เพราะจริงๆลำไส้คือสมองที่สองของเรา ดังนั้นถ้าเราดูแลลำไส้ดี สุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจก็จะดีไปด้วยค่ะ
จริงๆพอเราศึกษามาเราคิดว่ามันต้องจำเป็นไหมเพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่ได้มี ถึงปัจจุบัน
จริงๆ แต่ก่อนอ่ะมันก็มีมานานมากแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเวลาคน perception ของคนที่จะมองว่าอยากจะกินโปรไบโอติกก็คืออยากจะขับถ่ายนั่นแหละ
อ่าใช่ใช่
ก็แค่รู้สึกว่าอยากจะขับถ่ายของเสียออกไปใช่
อุ้มนมเปรี้ยว
เพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้ตื่นมาแล้วรู้สึก ขัดแน่นแน่นท้องเหลือเกินอยากจะถ่ายอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโปรไบโอติกช่วยในด้านนั้นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วโปรไบโอติกเนี่ยช่วยมากกว่านั้น การที่เรามีสมดุลลำไส้ที่ดีแปลว่าเมื่อเราทานอาหารออกไป แล้วเราสามารถเคลียร์ของเสียได้ในทุกๆวันนะคะ ร่างกายหรือว่าอาหารที่เราทานเข้าไปในแต่ละวันนะมันก็จะสามารถดูดซึมวิตามินแร่ธาตุ ทุกอย่างดีๆ เข้าสู่ร่างกายของเรา บางทีมันมีผลทางอ้อมในเรื่องของผิวพรรณหรือว่าการลดปัญหาการ inflammation หรือการเกิดสิว สิวเนี่ยเป็น inflammation ที่ท้ายปลายทางแล้วนะ จริงๆ ในร่างกายของเราเนี่ยการทานอาหารความเครียดเนี่ยมันเกิดการอักเสบและ inflammation ภายในร่างกายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเรียนมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆลำไส้มันสำคัญกว่าแค่เรื่องของการขับถ่ายหรือเรื่องของการย่อยอาหารด้วยซ้ำและที่สำคัญลำไส้อะค่ะมันมีผลที่สมองด้วย เพราะว่ามันมีตัว vagus nerve ที่เชื่อมไปกับสมอง เหมือนถ้าพูดกันในภาษาที่คุยกันง่ายๆเลยว่าเวลาเราเครียดเรากินไม่ลง เวลาเราเครียดเรากินไม่หยุด หรือว่าเวลาเราเครียดลงกระเพาะ หรือว่ากรดไหลย้อนคือทุกอย่างอะความเครียดหรือว่าแก๊สทุกอย่างมันอยู่ในลำไส้มันอยู่ในท้องเราทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าเราเคลียร์ตรงเนี้ยให้มันดีให้มัน flow ที่สุด เชื่อได้เลยว่าทุกคนจะมีสุขภาพดี แล้วก็เป็นสุขภาพดีแบบองค์รวมในระยะยาวด้วยค่ะ
พอวันนี้ได้รางวัลการันตีมันภูมิใจไหมกับสิ่งที่เราปลูกปั้นมากับมือแล้วไปเรียนมาด้วย
ใช่ก็ตอนที่ทำอะค่ะเพราะว่าหญิงเรียน anti aging เนี่ยปีนี้หญิงเข้าปีที่2แล้วแล้วก็เริ่มทำ thesis แล้วหญิงทำ thesis เรื่อง โปรไบโอติกด้วย คือเรารู้สึกว่าถ้าจะทำเราก็อยากไปให้สุดทางใดทางหนึ่งไปเลย ซึ่งตัวหญิงเองอะหญิงมีpain point ในเรื่องของการทานอาหารหรือการขับถ่ายที่ไม่ดีมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็ผ่านการทานพวกไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์ยาถ่ายหรืออะไรมาจนลำไส้เราไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเองแล้ว แต่ว่าพอมาเรียนอะรู้สึกว่าจริงๆแล้ว ร่างกายมนุษย์เราอะค่ะเราสามารถแก้ไขแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรฟื้นฟูได้ไม่ว่าจะในอายุเท่าไหร่ก็ตาม ดังนั้นเนี่ยหญิงเลยรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้พอมีรางวัลการันตีแล้วก็น่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคมากขึ้นในเรื่องของการ รับประทานนะคะโปรไบโอติกโดยเฉพาะดีแลคโตของหญิงนะคะ ก็วันนี้ก็ดีใจมากๆเลย
แผนการในอนาคตเป็นยังไงบ้าง
อย่างที่หญิงบอกค่ะโปรไบโอติกมันไม่ใช่แค่เรื่องของการย่อยหรือการขับถ่ายแล้วนะคะในอนาคตหญิงมองไปถึงเรื่องของอารมณ์ เรื่องของการพักผ่อนนะคะหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของการลด visceral fat หรือว่าไขมันบริเวณหน้าท้อง หรือว่าในเรื่องของการทำให้มีอารมณ์ ไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะจริงๆโปรไบโอติกมันไปได้หลายทางมากๆ เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดที่ลำไส้ของเรา
อ่ะฝากผลิตภัณฑ์ซื้อได้ที่ไหนนะที่
ก็ตอนนี้สามารถซื้อได้ในช่องทางต่างๆ ที่เป็นออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านส้มบ้านฟ้า บ้านทีทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ขาย ของได
ขายของเป็นนะคะ
้
ก็สามารถดูได้ที่ D Lacto นะคะ D แล้วก็ LACTO D Lacto ที่ย่อมาจาก D Lactobacillus ค่ะ
เป็นไงบ้างคะเราเป็นผู้กุมความลับแล้วความลับมันจะเปิดเผยในอาทิตย์หน้าแล้ว
อ๋อ
เราเป็นไงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตั้งแต่ EP 3 EP 2 EP 3เราก็รู้เลยว่า เขามีกลิ่น
เขามีกลิ่น อันนี้เรื่องไหนนะ
สลักรัก
อ๋อโอเค เพราะว่าเล่นอยู่สองเรื่องที่เป็น boy love ไง ก็เลย
สลักรักเป็นไงบ้างเพราะว่าเราดูแบบ
สลักลาค่ะ เราคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป้ง อันนี้ก็ต้องมีแบบระฆังแล้วนะ คือเรียกว่าเราเป็นแม่กระเทยที่ถึงเวลาที่เราได้รับบทที่ใกล้เคียงตัวเองมากที่สุด ก็คือเป็นสื่อนะคะในเรื่องของความรักของคนสองคนก็เรียกได้ว่าหลังจากนี้จะมีอุปสรรคอย่างที่เราบอกแหละว่าเมื่อ EP ที่ผ่านมาเราพูดแล้วว่าหลังจากนี้มันจะมีทั้งคนที่เข้าใจคุณและไม่เข้าใจคุณ ซึ่งมันก็จะเกิดเรื่องราวที่ action มีการสูญเสียอะไรแบบนี
อืม
อัน้นี้ spoil
อันนี้ spoil แต่ว่าจะเป็นยังไงต้องติดต่อต้องเอ้ยไม่ใช่ต้องดูต้องติดตามไม่ใช่ติดต่อต้องติดตามนะคะ
หรือแค่เล่าให้ฟัง เออ เออ อ่ะเป็นยังไงบ้างกับคู่นี้เราได้ร่วมงานกับเขา
พีคกับเพร์ลใช่ไหมเอาจริงๆนะคะเป็นเด็กที่น่ารักมากคือทั้งพีคทั้งเพร์ลอ่ะมีความเป็นนักแสดงสูงทั้งคู่เลยโดยเฉพาะพีคเพราะพีคเป็นคนที่ชอบดูหนังชอบแบบชอบหาแบบ
เออ inner เขาเป็นคน inner
ใช่ inspiration ใหม่ๆในการแสดงส่วนเพร์ลอ่ะก็จะเป็นคนที่แบบเข้าถึง character ได้แบบด้วยความที่เขาเป็นเด็กที่เล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้า character เขาได้ง่ายแล้วเวลาเขาเข้าคู่กันอ่ะมันน่ารักน่ารักนะคะก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องๆ gen ใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรานั่งดูแล้วเราเป็นยังไงบ้างเวลาดูมอนิเตอร์เขาแบบ
เราฮอปไหมคะ
จิกหมอน
ฮอปอยู่
ฮอปสิแค่ scene เขาแบบ ซบไหล่กันมองพระจันทร์ฉันก็ฮับ
เออ เออ
แล้วอ่ะตอนนี้ก็คือเป็นสาววายเต็มตัวละเพราะว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมคนดู
เออ
boy love แล้วฮอปกัน
เราเขินซีนไหน
ถ้าจะถามจริงอ่ะหญิงอ่ะจะชอบ scene ที่ไม่ได้โฉงฉางมาก
อ๋อไม่ได้ดูเดือด
ไม่ได้ดูเดือดคือหญิงรู้สึกว่าความพอดีของการลุ้นน่ะมันจะมาจากแบบมีอะไรคั่นระหว่างกลางจังหวะมีผ้าบังหรือว่าจังหวะเผลอๆอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกว่า
จังหวะเหรอ
อะไรที่มันโฉงฉางเราจะรู้สึกว่ามันเดาได้
มันดูยัดเยียดไปอ่ะ
เออมันดูเดาได้แต่ว่าถ้าอะไรที่มันแบบไม่ได้โฉงฉางมากมีให้เราได้ลุ้นอะไรเงี้ยให้แบบอุ้ยอย่างเงี้ยมันก็จะแบบได้ลุ้นหน่อย
ฉากงูโผล่อย่างนี้เหรอ
อะไรนะคะ
ฉากงูโผล่พี่นึกว่าเป็นงูอ่ะ
หนูพูดไม่ดีเลย
งูที่มันเป็นในภาพ
หนูพูดไม่ดีเลย
แต่ว่าหนูคิดเหมือนกัน
<laughs> หนูคิดด้วย
หรือฉากป้อนเม็ดบัวอะไรอย่างนี้
เพราะ เออ
เม็ดบัวก็น่ารักมันแบบ
เออแต่อย่างไรคนถามว่าแรกๆทำไมพระนางถึงสะดุดกันบ่อยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือเปล่าเราสงสัยมั้ย
เพราะว่าในยุคสมัยนั้นน่ะไม้มันขัดกันเยอะ
อ๋อพื้นไม่ลื่น
ใช่ พื้นมันลื่นไม้มันขัดกันแล้วก็เขาขัดพื้น
อ๋อแต่ที่ลื่นมันสนามหญ้านะ
ลื่นไปหน่อย ในห้องก็ลื่นใช่
แต่ในห้องผ้าห่มมันลื่น
ค่ะ ใช่มันลื่นไม้มันขัดกันด้วยค่ะ
เออ อ่ะแล้วหญิงเป็นไงบ้างว่าในเรื่องเราต้องเล่นเป็นแบบ ไม่ใช่ผู้หญิงใช่ไหมเป็นแบบ
จริงๆเหมือนก็เป็น
LGBT
คุณแม่จริงๆก็เป็นเพศที่เรียกได้ว่าเขาก็ไม่ได้มีคู่เป็น
อ่า
girl love หรืออะไรเพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่
อ่าอ่า
ผ่านโลกมาเยอะแล้วก็เข้าใจว่ามันมีความรักในมากกว่ารูปแบบแค่ชายหญิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนเขาจะชอบแต่งตัวในสไตล์ที่ไม่ได้เป็นผู้หญิงจ๋า boy ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอยๆแต่จริงๆแล้วเขาก็ชอบผู้หญิงใช่ไหม
ไม่
หรือว่าเขาไม่ได้บอกในบท
เขาได้หมด ใช่ราชาวดีคือราชาดูเป็น king วดีดูเป็น queen ราชาวดีคือ
อ่าเป็นผู้หญิง
both sides
อ๋อแล้วเวลาคนมีคนมาถามว่าสรุปแล้วมันจะจบไงเรารู้สึกไงเพราะเราเป็นผู้กุมความลับถ้าไปถามพี่ตุ๊กหรือไปถามพี่นกเขาก็ไม่ค่อยบอกเรา
ใช่ ใครจะบอกล่ะคะแหมเขาก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามไงแต่บอกได้เลยว่าครบทุกรสแน่นอนนะคะช่วงท้ายๆเนี่ยสนุกมันแล้วก็ได้ลุ้นกันแน่นอน
2 อาทิตย์เอง
ใช่อีก2 อาทิตย์เท่านั้นเอง
อ่ะพี่หญิงค่ะอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เขามีการ ฟ้องหมอดูคนดังแล้ว
นี่ไงไป
เรากลัวไหมคะว่าเหมือนเราก็อาจจะมีอะไรที่โดนถูกแอบอ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีหลายๆคนหญิงเห็นในข่าวอะนะคะก็มีคนมาเล่าให้ฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ ยังไม่ได้เห็นแบบหลักฐานอะไรที่มันสามารถเอาไปทำอะไรต่อได้ส่วนเขาคือเอาจริงๆใน part ของหญิงอะ อย่างมากสุดหญิงก็มีแค่ถามว่าแบบไปวันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเหมือนถามคิวกันอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ค่อยได้พิมพ์ส่งอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งเฉพาะเสียงไว้ก็อาจจะมีแค่เรื่องแบบมันมีช่วงแค่สุขภาพพี่ตุลอะไรเงี้ยแบบว่าไปวิ่งแล้วก็เกิดแบบว่าภาวะที่ปัสสาวะเป็นเลือดมีอาจจะเกิด ไตเฉียบพลันอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบตอนนั้นเราก็อยากต้องการที่พึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบแบบช่วยส่งรูปพระพิฆเนศช่วยส่งอะไรให้เราได้ไหมสวดให้เราได้ไหมอะไรเงี้ยก็มีแค่นั้นอะไรเงี้ยก็เลยเรายังไม่ได้ มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ข้อมูลลับอยู่
ข้อมูลที่หลายๆคนที่เจอเยอะอะไรเงี้ยเราก็แบบตกใจเหมือนกันนะคะแบบเราเองก็เป็นหนึ่งคนที่รู้สึกว่าตกใจในสิ่งที่ได้ยินตกใจในสิ่งที่เห็นเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างกับเคสพี่นุ่นที่โดนออกมาค่ะพี่หญิงว่า
ที่ใครนะคะ
มัน นุ่น
ค่ะ
มันเกินกว่าสิ่งที่ความรุนแรงมาก
อืมอืมหญิงว่าหญิงก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่า บางทีเวลาที่เราต้องการที่พึ่งอะค่ะ เราก็ไว้ใจมากๆอะค่ะหญิงเชื่อว่าแบบเวลาหญิงไม่ได้พูดในเคสเฉพาะอาจารย์ท่านนี้นะคะแต่ว่าเวลาที่เราต้องการที่พึ่งทางใจเพราะว่าเรา
คนฟัง
คนฟังเนี่ยเราให้ความเชื่อมั่น ว่าเขาจะไม่เปิดเผยความลับนี้ไม่ว่าไม่ต้องเป็นหมอดูก็ได้เป็นเพื่อนเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนพอเรารับมาว่าสิ่งที่เรา อยากให้เก็บเอาไว้มันได้ถูกเปิดเผยไปที่อื่นอะไรเงี้ยมันมีความผิดหวังอยู่มันมีความรู้สึกว่าแบบ ตกใจอ่ะสำหรับเราเราตกใจอะไรเงี้ย
แต่ตัวเรายังไม่มีใครมาบอกข้อมูลเราใช่ไหมว่าเหมือนแบบโดนเหมือนคนอื่นๆที่มี
ใช่ คือส่วนใหญ่ก็มีแค่ว่าเขาแคปนะเขาแคปให้ดูว่าแบบคุยอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าใน part ของหญิงอะหลายๆคนเลยค่ะใช่แล้วของใน
ของเราอะเหรอ อ๋อ
part ของหญิงที่เท่าที่เราไปย้อนดูของเราเองอะหญิงไม่ค่อยมีอะไรเลยอะคือหญิงมีแค่แบบ ช่วงนี้อยากจะเข้าไปไหว้นะคะอยู่ไหมว่างไหมขอเข้าไปแบบ5 โมงเย็นนะคะอะไรเงี้ยคือหญิงไม่ค่อยได้มีข้อมูลอะไรอาจจะ ความโชคดีของหญิงหญิงไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องของหญิงกับใครด้วยแหละคือหญิงเป็นคนแบบว่า เวลาไปดูเนี่ยก็จะดูแค่ว่าสมมติมีงานนี้เข้ามา ทำดีไหม ทำธุรกิจกับคนนี้ดีไหมอะไรเงี้ยก็จะเป็นเวอย่างนั้นมากกว่า
ก็คือเหมือนเป็นการปรึกษากันมากกว่าถ้าอย่างเคสอื่นที่เราได้ยินมามันรุนแรงกว่าเราเทียบเท่าพี่นุ่นไหมอะ
ใช่ค่ะ อืม โห ไม่นะคะก็ อันที่เป็นข่าวน่าจะโหดสุดแล้วค่ะ
แต่ใน part ของหญิงก็ไม่ได้กระทบมากเพราะไม่ ได้ดำเนินคดี
ณตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรค่ะใช่แต่ก็มีคนพูดอยู่ว่าแบบ ทำไหมหรือว่าต้องทำอะไรไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าหญิงมีทนายที่หญิงปรึกษาอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเวลาเราจะเซ็นสัญญางานหรืออะไรเงี้ยจะมีทนายที่ทำสัญญาให้เราอยู่แล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่ามันจะมีอะไรที่เพราะว่ามันยังไม่ได้เป็นจุดที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะรุนแรงอะไรอย่างนั้นใช่ค่ะแล้วเราก็ไม่ได้มีข้อมูลที่จะไปทำอะไรเขาในทางกฎหมายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
กระทบความเสียหายมาก
ณวันนี้เรายังศรัทธาหรือยังพูดคุยกับเขาได้
ไม่ได้คุยเลยค่ะไม่ได้คุยเลย
อย่างพอมันเป็นข่าวอย่างเงี้ยหลายคนต้องถามว่าเขาแม่นแค่ไหนหมายถึงในสิ่งที่มันผ่านมาที่เราได้ถามไปแล้วมัน
อื มก็มีบางอันก็สำหรับหญิงก็บางอันก็ อะไรที่เคยถามบางครั้งมันก็ไม่เกิดขึ้นก็มีนะหรือเกิดขึ้นก็มีอะไรเงี้ยคือหญิงว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของ ความเชื่อด้วยค่ะแต่ถามว่าเรื่องของความศรัทธาในพระพิฆเนศความศรัทธาในองค์ เราก็ยังมีนะคะแต่ว่าในตัวบุคคลหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็คงดูเป็นเคส by เคสไปอะไร
คุณหญิงหลังจากนี้ไปถ้าจะดูหมอดูมันกังวลไหมเพราะว่าเคสมันดูแบบปีนี้มันติดกันแล้วฉันจะต้องมีที่พึ่งทางใจ
เอาจริงๆนะตอนเนี้ยไม่ดูเลย
เออ
อันนี้รู้สึกว่าเชื่อในเรื่องของ force energy บางอย่างเชื่อในเรื่องของ พลังงานของจักรวาลบางอย่างถ้าเราแบบตั้งมั่นเราตั้งใจเรา ช่วงนี้มั่นใจเชื่อในเรื่องของ manifest มากกว่าเรื่องของการตั้งว่าแบบเราอยากจะทำอะไรมี goal ในชีวิตอะไรยังไงอะไรเงี้ยหญิงตอนนี้เริ่มหันมาเชื่อตัวเองมากขึ้น
ช่วยตัวเองก็คือดำเนินชีวิตถ้าฉันดำเนิน
ใช
เต็ม่ที่กับมัน
ใช่เหมือนหญิงเชื่อว่าแบบถ้าเรามุ่งมั่นหรือต้องการทำอะไรให้ดีเดี๋ยวจักรวาลเขาจะจัดสรรให้เราเองแหละอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนเนี้ยสินค้าเราตั้งใจทำให้ดี
อ่า
จักรวาลก็จัดสรรให้เราได้มารับรางวัล
อ่า
ดังนั้นเราก็ณวันนี้ก็เหมือนกับกลับมาเชื่อตัวเองมากขึ้นค่ะ
ที่จักรวาลเหวี่ยง
ใช่จักรวาลเขาจัดสรรให้เราแล้ว
สามีเรามา เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ